ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีแจ้งขยายการให้บริการจัดเก็บข้อมูลบน Cloud Service รองรับการใช้งานให้แก่อาจารย์นักศึกษาและบุคลากร
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีแจ้งให้บริการจัดเก็บข้อมูลบน Cloud Service ขยายพื้นที่จาก หนึ่ง เทราไบต์เป็น ห้า เทราไบต์ โดยอาจารย์นักศึกษาและบุคลากรของมหาวิทยาลัยสามารถใช้งาน Office สามหกห้า เพื่อการศึกษาและ Word Excel PowerPoint OneNote SharePoint รวมถึงการบริการ OneDrive พื้นที่ข้อมูลบนคลาวด์สูงสุด ห้า เทราไบต์สำหรับแต่ละบัญชี และยังรวมถึง Microsoft Teams ที่สามารถทำงานร่วมกันได้ พร้อมเครื่องมืออื่นๆสำหรับการทำงานได้ร่วมกันแบบออนไลน์ เพียงเข้าสู่ระบบด้วย Account อีเมลของมหาวิทยาลัยที่มีการให้บริการบุคลากร และนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Helpdesk อาร์ เอ็ม ยู ที ที ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ อาร์ ไอ ที ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือ Facebook at เอ อาร์ ไอ ที อาร์ เอ็ม ยู ที ที ณัฐพล ดีอุด ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงาน
โทเวประกาศจำกัดเวลาให้บริการ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา เริ่ม สิบสองถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายธานินทร์ พานิชชีวะ กรรมการผู้จัดการบริษัททางยกระดับดอนเมืองจำกัดมหาชนเปิดเผยว่าบมจ.ทางยกระดับดอนเมืองหรือ ดี เอ็ม ที จะจำกัดการให้บริการโทเวในระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา โดยยกเว้นรถขนส่งผู้ป่วยหรือบุคคลที่มีความจำเป็นที่ต้องได้รับบริการทางการแพทย์ รวมไปถึงรถขนส่งอาหาร ยาเวชภัณฑ์ เครื่องมือแพทย์ สินค้าอุปโภคบริโภค ขนส่งขนย้ายประชาชน การให้บริการหรืออำนวยประโยชน์หรือความสะดวกแก่ประชาชนการประกอบอาชีพตามรอบเวลาหรือตามเวลาที่กำหนด ตามประกาศราชกิจจานุเบกษา ข้อกำหนดออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชบัญญัติการบริหารราชการ ในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทรเว คอลเซ็นเตอร์ หนึ่งสองสามสาม รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี